สวัสดีค่ะ สามสาวก็ขึ้นไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ ถือโอกาสนะคะ ช่วงวันหยุดเนาะ มาเลี้ยงวัวด้วยกันนะคะ วัวสามสาวก็มีอยู่ 7 ตัวนะคะ ตัวเมีย 3 ตัวผู้ 4 ตัวนะคะ เราก็จะเลี้ยงวัวโดยที่เราปล่อยเองตามกินเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ผูก เขาเรียกว่าผูกวัวเนาะ ไม่ได้ผูกไว้นะคะ เลี้ยงปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ ให้ดูเลย ส่วนมากวัวก็จะกินกันเป็น จะกินไปด้วยกันนะคะ เป็นฝูงนะคะ ไม่ค่อยแยกจากกันเท่าไหร่นะคะ หญ้าจะไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้ ฝนเพิ่งตกนะคะ ก็เลยทำให้ไม่มีหญ้าเยอะนะคะ ก็เลยทำให้วัวเนี่ยต้องเดิน ทานหญ้าเนี่ยเล็มหญ้านะคะ ที่ว่าเล็มหญ้าเนาะ หญ้าไม่เยอะ ธรรมชาติ บ้านนาของสามสาวนะคะ วัวของสามสาวกำลังเล็มหญ้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ สามสาวก็ถือโอกาสไลฟ์บ่อยหน่อยนะคะ ได้ยินไหมคะ เสียงธรรมชาตินก โอ้โห เป็นฝูงเลย ธรรมชาติบ้านนาเนาะ สวยงามเสมอ ปกติจะมีนกสีขาว 2 ตัวมาอยู่กับวัวด้วย แต่ทีนี้พอดีเห็นสามสาวมายืนมาถ่ายรูปแบบนี้เราก็มันบินหายไปเลย จะมีนกสีขาว 2 ตัว แล้วก็นกกดด้วยนะคะ บินไปมาอยู่แถวนี้นะคะ เสียงนก โอ้เยอะมาก เห็นไหมวัว ที่เห็นเป็น ที่เป็นตรงนี้แต่ก่อนสามสาวนี่ปลูกหวายนะคะ ปลูกหวายขายนะคะ แต่ว่าด้วยความชราเนาะ เวลาตัดหวายนี่ตัดยากอยู่นะคะ มันมีหนามเยอะเนาะ ก็เลยปล่อยไว้นะคะ ยังไม่มีการที่จะทำอย่างอื่นต่อนะคะ ก็ยังเป็นหวายอยู่นะคะ ยังปลูกหวายเต็มอยู่เหมือนเดิมนะคะ หวายนี่ก็ถือว่าถ้าเรามีแรงนี่ก็น่าจะปลูกอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าขายดีนะคะ ขายดีแต่ว่ากำลังเราสู้ไม่ไหวนะคะ เราก็เลยหยุดกิจการตัวนี้ไปนะคะสำหรับการปลูกหวายนะคะ แต่ว่าวัวเนี่ยมันสะดวกตรงที่เราปล่อยให้เขากินเองเนาะ โดยที่เราไม่ต้องผูกนะคะ เพราะพื้นที่เราก็ถือว่ากว้างอยู่พอสมควรนะคะ ที่จะเลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงวัว ขอบคุณมากนะคะ 11 ล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ วัว <laughs> วัวได้เล็มหญ้าอยู่นะคะ หญ้าเราไม่เยอะ เพิ่งฝนตกได้สามวันนะคะ ฝนตก3วัน มันก็เลยทำให้หญ้ายังไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่นะคะ ถือว่าหญ้าแทบไม่มีเลย วัวก็ต้องได้เล็มไปทุกที่นะคะ กว่าจะได้กินแต่ละที่ แต่เราก็มีอาหารสำรองให้กับวัวด้วยนะคะ เรามีฟางนะคะ ตอนเย็นนี้เราก็เวลาเอาเข้าคอกเราก็จะเอาฟางข้าวเนี่ยนะคะ ไปให้วัวทานนะคะ วัวกินเนาะ ฟางก็เยอะนะคะ เพราะว่าเราทำนาแล้วก็เก็บฟางนะคะ มัดฟางไว้ให้วัวนะคะ ให้วัวทานนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ สำหรับที่จะให้วัวทานในช่วงที่รอการเก็บเกี่ยวนะคะ ฤดูฝนหรือว่าอะไรที่หญ้าไม่เยอะ เราก็มีฟางสำรองให้เป็นอาหารของวัวได้อยู่นะคะ เด็กๆก็จะสะดวกสบายนะคะ ขอบคุณ 13 ล้านดวงใจนะคะ พื้นที่เรา อากาศร้อนนะคะ ฝนตกเมื่อคืนตกแรงมาก แต่ว่าน่าจะตกแรงที่บ้านใกล้ๆนะคะ แต่ว่าแถวบ้านที่สามสาวอยู่นี่ตกไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณนะคะ 19 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายกันให้กำลังใจกันนะคะ มาเลี้ยงวัวด้วยกันค่ะ มาเลี้ยงวัวเนาะ วันหยุดนะคะ ก็มาช่วยคุณตานะคะ คุณตาเลี้ยงวัวนะคะ มาดูเด็กๆนะคะ มาดูเด็กช่วยคุณตานะคะ เด็กๆทานหญ้านะคะ ส่วนมากก็ทานก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อันนี้ก็ตัวผู้นะคะ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้นี้มีอยู่4 ตัวเมียนี้3 ธรรมชาตินะคะ ได้ยินเสียงนกร้องด้วยเนาะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ สวยงาม สวยงาม ไม่มีนกเนาะ เสียดายไม่เห็นนกสองตัวนะบินคู่กันไปเลย มาเฝ้าบัวตลอดนะคะ มาเป็นเพื่อนบัว <laughs> เหมือนว่าเราไม่อยู่นี่ก็มีนกมาเลี้ยงวัวนะคะ นกเยอะ นกเยอะมาก ทุกพันธุ์ ทุกสายพันธุ์เยอะมากเลยนกตัวนี้นะ ไม่รู้นกอะไรต่อนกอะไรนะคะ ขอบคุณมากนะคะ 22 ล้านดวงใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ กำลังใจกันค่ะ เลี้ยงวัวไปด้วยกันค่ะ เด็กๆกำลังเล็มหญ้าอยู่นะคะ ที่เห็นที่เป็นที่ทึบๆน่ะ สวนหวายนะคะ อดีตสวนหวายค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปดัดแปลงว่ายังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีเนาะนะคะ ว่าจะปลูกอะไรดีกำลังคิดกันอยู่ เป็นไงที่อื่นฝนตกเหมือนกันไหมคะ สองตัว ตัวผู้สองตัวนี้ไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่นะคะ กินหน้ากันก็อยากจะ <laughs> เหมือนวัวกระทิงเลย ชนกัน <laughs> เหมือนวัวกระทิงเนาะ ที่เราเห็นเขา <laughs> ที่ประเทศสเปนเนาะ วัวกระทิง หันหน้าเข้าหากันต่อสู้กันตลอด สวยงามนะคะ ธรรมชาติบ้านนาเนาะ ไม่เสียดายไม่เห็นนกตัวนั้น เด็กๆ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ อยู่ <laughs> สามสาวก็อยู่ในที่ร่ม แดดไม่ได้ค่ะ ฝนตกแต่ว่าอากาศยังอบอ้าวอยู่นะคะ อ้าว มาทักทายหน่อย มาทักทายผู้ชมหน่อย ค่ำคูณหรือคูณคำจำชื่อไม่ได้นะนี่ คูณคำหรือคำคูณเนาะ อะลูก คำคูณหรือคูณคำฮะ ทำไมตัวเปื้อนจังเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย มาโชว์ตัวใกล้ๆเลยให้เพื่อนๆดู <laughs> จากตัวขาวนี่ไม่รู้เป็นตัวสีอะไร ขอบคุณ 25 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ สีผิวนี่โอ้โห สุดยอดเลย นี่ เราก็เพิ่งเอาขี้วัวเนาะลงไปที่นานะคะ เอาลงไปที่นาได้ประมาณวันสองวันนี้ก็พอดีฝนตกพอดีเลยนะคะ เป็นช่วงเหมาะเจาะพอดีนะคะ เพราะว่าตั้ง7ตัวนี้ก็จะทำให้เราได้ปุ๋ยคอกเยอะมากมากนะคะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยที่ได้เราก็จะเอาไปลงนานะคะ สามสาวก็เน้นเกษตรอินทรีย์นะคะ พืชผักสวนครัวนี้เราจะใช้ปุ๋ย ที่จากวัวของเราเองนะคะ ปีนี้ก็ได้หลายกระสอบเหมือนกันนะ เป็น100-200กระสอบ ก็ยังไม่หมดหรอกนะคะ ก็ยังได้เยอะอยู่อันนี้ ภาษาภาคกลางไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร ต้นพอก ต้นพอกกับแม่น วัวก็กินป่า <laughs> ปกตินี่วัว เพื่อนจะไม่ค่อยกินแถวนี้เท่าไหร่เนาะ ถ้ามีเจ้าของเพื่อนก็จะมาทาน เพราะมันจะอยู่ใกล้ อะไรนะ ที่เผาศพเนาะ ไม่รู้ว่าวัวมันมองเห็นอะไรหรือเปล่า มันถึงไม่กล้าเข้าไป ใกล้บริเวณที่เขาเรียกว่าป่าช้าเนาะ ที่เผาศพ ถ้าเราอยู่ด้วยนี่เขาก็กล้ามากินหน่อยนะคะ อันนี้ก็อยู่เป็นเพื่อนวัวด้วยนะคะ เลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงวัว ขอบคุณ 17 ล้านดวงใจนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเลี้ยงวัวนะคะ หลังจากดูต้นไม้แล้วก็มาดูวัว เลี้ยงวัวด้วยกัน อันนี้หญ้าคาแต่ก่อนกุ้มใจว่าโอ้จะกำจัดยังไงหญ้าคาพอดีเราปล่อยวัวเต็มที่เนาะ ปล่อยวัวให้กินเองแล้วทีนี้โอ้ มันขึ้นว่ามาวัวเราก็จัดการเรียบนะคะ จัดการเรียบเลยก็สุดยอดเลยทำให้พื้นที่ของเรานี่ก็ โล่งขึ้นมานะคะ ก็จะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเราก็ลงต้น ยางนาไว้เยอะนะคะ เมื่อกี้นี้ฝนตกมาแล้วก็เป็นทางผ่านของพายุก็เลยทำให้ต้นไม้นี้มันหัก โอ้โห เสียดาย ระยะไกล อาจจะมองไม่เห็นเนาะ ที่ต้นใหญ่ๆต้นยางนานะคะ ติด ขอบรั้วอยู่ เราจะเดินไปตามก้นวัวไปด้วยนะคะ พื้นที่ก็กว้างพอสมควรนะคะ สบายเลยนะคะ พื้นที่เรากว้างนะคะ ลมพัดมาเย็นๆ สบายดี สบายดีทุกคนเนาะ ฝนคงตกทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ วัวก็กิน หญ้าคานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าคานะคะ หญ้าคา เยอะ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  เดี๋ยวตามติดไปใกล้ๆเนาะ จะได้เห็น อะไรที่ชัดเจนหน่อย ไม้ป่า ต้นไม้นะคะ ต้นไม้เยอะ นาสามสาวนี่ต้นไม้เยอะ ต้นไม้เยอะ วัวควายก็จะมากิน อันนี้ก็ แม่พันธุ์อย่างดีนะคะขอบคุณ 17 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันค่ะ หาที่ร่มก่อน ที่บริเวณที่กินนี่นะคะ ที่เป็นป่านี่ก็ คือว่าเป็นที่ เห็ดออกด้วยนะคะ เห็ดออกด้วย ยังรอปกติพฤษภาประมาณปลายๆพฤษภานี่ก็เห็ดก็จะออกแล้วนะคะ ส่วนมากก็คนอื่นก็แอบมาขโมยเอาเห็ด บางทีเราก็ไม่ทันเนาะ <laughs> ขนาดเรา ทำรอบรั้วขอบชิดแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคนมาแอบขโมยเอาเห็ดเรา อันนี้เห็ดเรา มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่ส่วนที่เราปลูกเพื่อให้มีเห็ดนี่ก็ อยู่อีกตรงส่วนหนึ่งอีกฟากหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อีกฟากหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะใกล้กับ ที่เผาศพนะคะ เขาเรียกว่าป่าช้านะคะ อยู่ใกล้ป่าช้าตรงนี้ อยู่ใกล้ป่าช้า เดี๋ยวให้ดูวัวก่อน ต้นยูคานี้เราก็ปลูกเยอะเหมือนกันนะคะ เราจะปลูกเรียบ คลองน้ำเลยนะคะ ที่เขาขุดลอกไปนะคะ ก็จะทำให้มีเยอะ อันนี้ก็ปลูกทุกที่ปลูกไปหมดเลยต้น ยูคาเนาะ เรียกว่าต้นยูคา อันนี้เด็กๆกำลังทานหญ้า แบบสบายเลย ที่ตรงนี้ก็จะเป็น ใกล้กับป่าช้านะคะ ถ้าเราไม่มาด้วยเด็กก็จะ รีบกินแล้วก็กลับ แต่นี่เรามาอยู่ด้วยเขาก็น่าจะอุ่นใจนะคะ มีเจ้าของมาดูแลด้วยเนาะ อันนี้ เมื่อกี้นี่เจอลมนะคะ เจอลมก็ก้งไม้ ต้นไม้หักเนาะ ต้นไม้หัก โค่น ต้นไม้โค่นเนาะ ต้นไม้โค่นนะคะ โค่นไปแล้ว อีกตัวหนึ่ง โน่น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ตระกูลยางเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันหักมาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กับสามสาวนะคะ แต่ละช่วงสามสาวก็จะไลฟ์ประมาณสัก 20 นาทีเนาะ ห่างหายไปนานก็กลัวคนลืมละ บางทีมาไลฟ์ก็ กลัวเพื่อนๆหายไปหมดเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆยังมาให้กำลังใจอยู่ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เด็กๆ พื้นที่กว้างก็สะดวกสบายในการหา หาหญ้าทานเนาะหาหญ้ากิน ประมาณนี้นะพื้นที่กว้างๆนะคะ มันเป็นป่าพื้นที่ป่านี่เป็นป่าช้าเนาะ ที่เผาไม่ได้เผาศพเนาะส่วนมากเป็นศพที่ อะไรนะเกิดอุบัติเหตุเขาจะฝัง อันนี้มาให้กำลังใจวัวนะ มาเลี้ยงวัวเนาะเพราะมันมาให้กำลังใจ มาเลี้ยงวัววันนี้มาเลี้ยงวัว ที่ตรงป่า <laughs> อยู่ตรงที่ร่มก่อน เดี๋ยวจะให้ดูต้นไม้เยอะมากนะกำลังปลูกด้วย ยางนาเอาลงไปเยอะตอนนั้น มาปลูกแรกๆนี่ก็ เจอแดดแบบนี้แหละไม่มีฝน แต่ว่าเป็นต้นที่ทนแดดทนฝนนะกำลังขึ้น แต่ว่าต้นใหญ่ๆนี่ก็เยอะแล้วนะคะ แล้วก็ปลูก ต้นที่อยู่ข้างล่างปลูกทดแทนเข้าไปนะคะ วัวเด็กๆก็ไปกินอีกฟากหนึ่งนะคะ ที่ที่ยืนอยู่นี้ก็เป็นที่ เห็ดออกนะคะส่วนมากมาไม่ทันเขานะคะเขาเอาไปก่อน เห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดเพิงนะคะเห็ดละโงกเห็ดเพิง โอ้โหเอาไม่ทันเขาหรอก เขารู้เวลาวันที่มันออก ด้วยนะคะออกเห็ดนี่ออกดอก เรียกออกดอกเหรอ เขาจะรู้เวลาที่เห็ดออกด้วยนะคะ เขามาก่อนเราแล้วเราไม่ทันเขาเลย เดือนพฤษภาคมเนี่ยไม่แน่ใจวันที่เท่าไหร่ ตัวเองก็ลืมจดไว้นะเดือนพฤษภาคมเนี่ย เรามาเนี่ยเห็นแล้วเขายิ้มไปแว่อยู่แล้ว เรียบร้อยเขาแล้ว แต่ก่อนรกนะคะตัวนี้รกมาก แต่ก็ดีขึ้น วัวกัน ไปกินทางโน้นอีก ร้อนๆอีกสัก 2-3 นาทีก็จะลงไลฟ์นะคะให้ เครื่องได้พักสักนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมต้นยางนาเรา ก็จะมาดูถ้าเห็นส่วนมาก เดี๋ยวให้ดูก่อน เราปลูกนะอันนี้เราปลูกนะคะยางนา นี่พวก เครืออะไรต่างๆมันจะขึ้น ถ้า ต้นที่เป็นลักษณะ เดี๋ยวให้ดู ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้นมันก็ไม่เจริญเติบโตแล้ว เพราะว่ามี เรียกว่าเครือเหรอ ต้นไม้อะไรที่ชอบพันต้นอื่น แล้วก็ทำให้ต้นอื่นไม่เจริญเติบโต แล้วก็เป็นปัญหานะเห็นไหมเยอะอยู่นะต้นไม้ใหญ่ ต้นแดง ต้นแดง มะค่านะคะต้นมะค่าหรือเปล่า โอ้เย็นสบายเลยค่ะ เพราะต้นไม้ใหญ่เยอะนะคะ มันเป็นป่าเนาะมันก็เลยเย็นสบายค่ะ มาเลี้ยงวัวดูวัวด้วย โอ้เย็นขนาดเลยเย็นเพราะอะไรให้ดูก่อนนะ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยบ้านสามสาวนี่ปลูกต้นไม้เยอะค่ะ เป็นป่า แต่ก่อนนี้เขาเป็นป่าเนาะดูวัวไปนะคะ ขอบคุณ8 ล้านดวงใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ อีกสักครู่ก็ถึงโอกาสลงไลฟ์นะคะ เดี๋ยวไปสำรวจดูก่อนว่าเห็ดออกไหมวัวก็กินแม้ที่ใกล้วัวที่กินน่ะ มีต้นไม้หักลงมาด้วย ที่วัวกินเนาะมีต้นไม้หัก ฝนนะคะ ฝนมันมาแล้วก็ทีนี้มันเป็นทิศทางลมมาพอดีก็เลยทำให้ต้นไม้ ช่วงที่ฝนตกตัวนั้น ต้นไม้หักเยอะมาหลายต้น หักหลายต้นค่ะ โอ้เย็นขนาด ไปดูแล้วเห็ดยังไม่ออก หรือว่าเขาเอาไปหมดแล้วก็ไม่รู้ <laughs> มาไม่ทันสักที ขนาดทำรั่วคักแล้วเด้อก็ยังมีคนมาแอบเอามาเอาอีกเย็นสบายสบายลมพัดมาเย็นๆสบายกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะขอโอกาสหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ พักเครื่องนิดนึง เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ พบกันยาวเลยวันนี้เนี่ยเพราะว่าวันหยุดนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกันค่ะ